คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศชาวเมืองนครพระให้ความเป็นเมืองพระต้องกลายเป็นเมืองโจรปล้นชาติขอให้พี่น้องรักษาเมืองพระอย่าให้โจรเอาเงินมาฟาดหัวดูถูกเราอย่าขายชาติรับเงินมาไม่ต้องกาและไม่ต้องทาแป้งพรุ่งนี้ลูกศิษย์ท่านพ่อคล้ายวาจาศิษย์ไม่ขายเสียงให้โจรห้ารับเงินโจรไม่เลือกโจร
สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักยิ่งทั่วไทยทั่วโลก พรุ่งนี้ คุณธรรมนำการเมือง หรือว่าความระยำหรือว่าแป้ง จะปลิวว่อน ทั้งนครศรีธรรมราชเขต8ถ้าพี่น้องทาแป้งระวังมันจะเป็นพิษ โลหิต ไหลไม่หยุด เดี๋ยวก่อนพูดนี่ก่อนพูด <coughs> ให้ดูมันจะ <coughs> สงสัยแป้งมันแช่งหมดแล้ว วันนี้ก็จะเริ่มออกรณรงค์เดี๋ยวรถประมาณสัก10 คัน แต่จะมาตามนัดหรือไม่ก็ไม่ทราบ โจรซื้อเสียงเพื่อปล้นชาติ อย่ามอบอำนาจให้โจร ไม่เลือกคนซื้อเสียงขายเสียงคือขายชาติมัจจุราชอาฆาตแค้นแผ่นดินเดือด ไอ้คนขายเสียงนั่นแหละจะเดือดร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ คนขายเสียงจะเดือดร้อน ให้ดูบรรยากาศเมื่อคืนหน่อย ที่นี่เมื่อคืนเนี่ยรถติด ทั้งไปทั้งกลับเพราะว่าพรรคสีเขียว คนนครศรีธรรมราช โอ้ยตื่นตัวทางการเมือง มาควังพรรคสีเขียวปราศัยเขาบอกว่า30,000โอ้ยผมเนี่ยเต็มหมดเลยเมื่อคืนเนี่ยเต็มหมดผมมาถ่ายไม่ได้พอทำท่าจะตอดถ่ายเพื่อนมันห้าม เพราะกลัวว่าผมจะแพร่ข่าวสาร ไปสู่ประชาชนที่ยังไงก็ไม่ทราบเอาให้ดูบรรยากาศเต็นท์ปราศัย เดี๋ยวแล้วค่อยมาคุยกัน โน่นเต้นเต้นเต้น มาเวียน 3-4 รอบ มีคนไม่ให้ถ่ายผมก็ไม่อยากมีเรื่องอ่ะ เนี่ย นี่เหลือซาก ร่องรอยเมื่อคืนนี้ หลายหมื่นคนมากันที่นี่ นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอช้างกลาง เอาทีนี้จะคุยแล้วล่ะ เอาตรงนี้ดีกว่า ได้เห็นช้างด้วย กลับกล้องมาก่อน เห็นช้างชัดไหมอย่างเนี้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า เอา เดี๋ยวขอโทษด้วยขอโทษด้วย เอาตรงนี้ละ ช้างกลาง ทีนี้ละ จะคางเหลืองก็หรือไม่ก็ค่อยว่ากันอีกที โทษมานี่หน่อย เอาตรงนี้ละครับตรงนี้ละ มีช้างหมอบมีช้างยกงวงสู้แล้ว ดูกล้องผมหน่อย เดี๋ยวรอตากล้องก่อน ครับ ขึ้นมา เดี๋ยวตั้งหลักหน่อยพี่น้องตั้งหลักหน่อย วันนี้ตากล้องนี่เจ็บท้องวันนี้เลย อ้าวพี่โชติขุนชิด ก็นักต่อสู้บูลังผลานเช่นกันจิตวิญญาณหัว วิญญาณประชาธิปไตย เอาว่าพอดีพอดีไม่ต้องไกลมาก นะ สวัสดีครั้งครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ อะไรอีกกันนี่เดี๋ยวแป๊บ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 เอาข้อความมาอ่านหน่อย พอมั่วแล้วก็อย่างนี้ล่ะ เดี๋ยว เริ่มยกคำนี้ก่อนเลย อย่ากลัวนักการเมืองแล้ว ให้กลัวประชาชนโง่ ที่เลือกนักการเมืองเลวมาบริหารประเทศ ย้ำอีกครั้ง อย่ากลัวนักการเมืองเลว ให้กลัวประชาชนโง่ ที่เลือกนักการเมืองเลว มาบริหารประเทศซึ่งมันเกิดอาเพศอย่างเห็น เราอย่าโทษประชาชนเลว อะไรอะไรก็มาลงที่ประชาชน แต่ก็ประชาชนมีส่วนสำคัญ ในการผลักดันให้คนชั่วไปเดินชูคอในสภาไปเป็นเสนาบดี แล้วมาสูบเลือดประชาชน นะครับ เมื่อคืนนี้ ผมขอแสดงความยินดี ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนคนภาคใต้เขต8และคืนมากันเต็มเม็ดครับ ผมมั่นใจว่าพี่น้องเศรษฐกิจดีและคืน นะครับ เศรษฐกิจดี มากันไล่ โอ้นับไม่ถูกสวัสดีครับ มากันจังหูเม็ด ถ้าพี่น้องประชาชนศรัทธาประชาธิปไตยศรัทธา อุดมการณ์ทางการเมืองผมไม่ว่า กาข้อแสดงความยินดีที่พี่น้องชาวใต้เราตื่นตัวทางการเมืองอย่างสูงสุด และคืนเวทีพรรคประชาชน เดี๋ยวว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศฟังด้วยพูดกลางดีกว่า เมื่อคืนเวทีพรรคประชาชนตั้งที่หน้าสถานีจันดี ด้านขวา คนดอมแหลม พรรคภูมิใจไทย ตั้งที่ด้านซ้ายจันดีเมื่อคืน คนก็ไม่แน่นหนาเท่าที่ควร แต่ตรงนี้ เป็นที่ตั้งของพรรคกล้าธรรมขออนุญาตที่เอ่ยนาม ไม่ได้มาเหยียดหยาม เป็นที่ตั้งของพรรคกล้าธรรมปราศัย รถติดเหมือนกรุงเทพมหานคร ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้าพี่น้องประชาชนสนใจการเมืองดี แต่ผมเกรงว่าเมื่อคืนนี้ <coughs> อาจจะมีวาระซ่อนเร้น ซึ่งก็มีการรู้เห็นเป็นใจกันหลายฝ่าย ระดมกันมา ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาแสดงความตื่นตัวทางการเมือง ขอบคุณคนที่เป็นสปอนเซอร์ ให้พี่น้องประชาชนขนคนกันมา เมื่อคืนผมคิดว่าหมดหลายสิบล้าน หมดหลายสิบล้านอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่เดือดร้อนหัวพ่อจอมพล เพราะไม่ใช่เงินของผม แต่เกรงว่าการเมือง ถ้ามีการใช้เงินมา นำหน้า เกรงว่ามันจะเกิดความหายนะขึ้นกับประเทศในระยะยาว เพราะหลายกระแสบอกว่า กระสุนเท่านั้น ชี้ขาด การเลือกตั้งครั้งนี้ ไอ้กระสุนที่ว่าเนี่ย ถ้ามันเอามาจากการทำธุรกิจสุจริตอย่างถูกต้อง ขายสมบัติพ่อสมบัติแม่มันมา เอามาให้กับประชาชน ผมอนุโมทนาด้วย แต่ผมเกรงว่ากระสุนเหล่านั้น มาจากยาเสพติดมาจากทุจริตมาจากทุนสีเทา มาจากไอ้เว็บพนันต่างๆนานา เมื่อมันได้มาง่ายก็เอาเงินเหล่านั้น ในประเทศนี้มีการเลือกตั้งเนี่ย คุณเทพไทยเสนพงศ์บอกว่ามีพรรคเดียวที่ไม่ซื้อเสียงคือพรรคประชาชน นอกนั้นซื้อหมด แต่การเลือกตั้งครั้งนี้ ผมได้ท้าไปแล้ว ว่าให้พรรคกล้าธรรม พรรคภูมิใจไทย ได้ปฏิญาณตนว่าเราจะไม่ให้มีการซื้อเสียงโดยเด็ดขาดถ้าใครซื้อเสียงไล่แม่มันออกจากพรรค ปลดออกจากสมาชิกดำเนินคดี ท้าไป 2-3 วันแล้วไม่มีใครรับท้า ก็คิดเอาเองก็แล้วกันเขาคิดอย่างไร ผมก็อยากจะเป็นพรรคพวกกับธรรมนัสอยากจะเป็นพวกกับภูมิใจไทยเพราะผมก็มีพวก แต่ ถ้าเขาไม่กล้าสาบานปฏิญาณตนว่าจะทำการเมืองสุจริต ผมก็ไม่อาจจะคิดเป็นพวกได้ และมีพวกหมายหัวอยู่ด้วยว่าจอมพลในหารากเอ้ยเมืองนี่ มาทำลายพิธี แต่ก็มีความจำเป็นผมจะเห็นจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกผูกขาดด้วยอำนาจชั่วไม่ได้ ถ้ายังมีชีวิต เอ้าทำไมมึงมาด่าของพรรคนี้ ก็พรรคประชาชนบอกว่าไม่ซื้อ ประชาธิปัตย์บอกว่าไม่ซื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคว่าจะทำการเมืองสุจริตสู้กับการเมืองทุจริต ดังนั้นผมไม่มี วาจาสิทธิ์พอเหมือนพ่อท่านคล้ายหรอก แต่หวังว่าพรพ่อหลวงพ่อคล้ายคงประดิษฐ์ดลจิตดลใจลูกหลาน คืนนี้เป็นคืนสำคัญหมาหอน โอ้ ถ้าหมาไม่นอนหลับคืนนี้มันทุกวันนี้ก็ว่าไป ดังนั้นที่มาพูดเนี่ยไม่ใช่อะไร กลัวว่าถ้านำเงินมาเป็นใหญ่แผ่นดินมันจะลุกเป็นไฟ คนดีไม่สามารถจะเข้ามามีอำนาจได้ มีแต่คนจันไร แล้วประเทศมันจะอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างไร วันนี้ว่าจะรณรงค์ ผมเองนี่ก็ทุนไม่มาก มีผู้บริจาคมา แต่วันนี้ถ้าผมมีทุนสักล้าน ผมมั่นใจว่าสามารถล้างผลาญพวกอุบาทได้เลยปลุกใจประชาชนรับเงินมาไม่ต้องการรับเงินมาไม่ต้องการ มันยากอะไร แต่ที่ประเทศมันเป็นเช่นนี้พอรับเงินมากูกามึง นี่ประเทศเลยมีปัญหา เธออะไรกับเธอเลย ถ้ารับเงินมาไม่ต้องกา เทวดาคว้าดินจัด ให้พร แต่ถ้าใครรับเงินมาแล้วกา เท่ากับท่านได้ฆ่า อนาคตของลูกหลานเหลนหลนเยาวชนรุ่นต่อไปเขาจะมารับกรรมแทนเราเพราะแผ่นดินนี้มันถูกชำเรา เอาละ มีกำลังทำได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้น ผมไม่ได้อิจฉาริษยาตาร้อนใคร แต่ไม่อยากให้ประเทศไทยมันวนเวียนวัฏจักรเลวร้ายเหล่านี้ หลังจากวันที่ 1นี้ ผมจะหยุดวิพากษ์วิจารณ์การเมือง จะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องสักปี ถ้ายังไม่เป็นผี1 ปีนี้ 365 วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภา จะเดินหน้าระดมทุน ขายพรบล้านฉบับชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ก็ว่ากันไปผงซักฟอกล้านฉบับปุ๋ยล้านกระสอบ สินค้าอย่างมากมาย ให้ประชาชนที่รักศรัทธาซื้อ เอากองทุนไปไหน เอามาตั้งเป็นกองทุนต่อสู้ความฉ้อฉลปล้นชาติ กองทุนสร้างประชาธิปไตย บุกไปตามหมู่บ้านต่างๆปลุกวิญญาณประชาชนให้ทุกคนออกมาต้านคนโกงเกลียดคนโกง จนกระทั่งว่า ถ้าพรรคการเมืองไหน ไม่มีความสุจริตที่เพียงพอ ให้ประชาชนร่วมกันต่อต้าน เมื่อประชาชนแข็งแกร่ง ตอนนี้เหตุที่ประชาชนไม่กล้าต่อต้านเพราะกลัวอำนาจมืดอิทธิพลประชาชนยังอ่อนแรง หลายคนก็ชอบ อย่างผมหลายคนก็ด่ามึงมหาแสง แล้วแต่ว่าผมจะไม่เสียเวลาด่าตอบโยดีๆ ผมจะไม่เสียเวลา แต่สิ่งที่มาพูดในวันนี้เป็นความบริสุทธิ์ใจจริง ดังนั้นกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราช เขต 8 ปีปูนจางกลางชาวว่างหน้าบอน ช่วยกันท่อนรากท่อนโคนโจรอุบาท ที่โกงภาษีของชาติมาเสิร์ฟประชาชน เอาไว้ชิบหายกันสักครั้งกับพี่น้องครั้งนี้ ถ้าพี่น้องยังยินยอมให้พวกอุบาทเอาเงินมาขวาดหัว เท้ากับพี่น้องหมดศักดิ์ศรีความเป็นคนค้อนความเป็นเมืองพระ วันที่เรา ได้ลารับจากโลกนี้ ดวงวิญญาณออกจากร่าง เราคงจะไปรับกรรมครับ ถ้าพี่น้องเชื่อในบาปบุญคุณโทษ พี่น้องก็จะต้องได้รับกรรมถ้าพี่น้องมาเหยียบย่ำแผ่นดินเกิดอันประเสริฐสุด ทำลาย รวมมือกับโจร ผมแรงไม่ไปรอปอกปลิงบ่แรงกับโบโหนี่ครับ ว่าใจมันด้วยเป็นไล่พันล้านแต่ละตัวยัดแบมต้นตัวที่มีเครื่องบินส่วนตัว มีบ้านหลังหนึ่งเป็นไร่ร้อยล้าน แต่ยังทำการอุบาทนี่ใจแกไม่ทำการดี มันเจ็บตรงนี้เลยครับไอ้ผมไม้สักบาทข้อเผื่อนทางแพ้คิดทำการดีให้แผ่นดินนี้ร่มเย็นใช่ไหมพี่จอด
ครับ
เดินสู้ตายไหม
โลตาย แน่นอน
เอาปลุกปั้นพี่น้องประชาชนทางนี้สิ
ไม่ต้อง กูตะคนเดียว
เอาละครับพี่น้องผมก็ทำได้แค่นี้พี่น้องหลายคนว่าจอมพลอย่าแม่มันบาแล้วมึงไปฮะไปดวงบ้านแดกยา <laughs> ว่ามาเลยครับใครจะว่าอย่างไร แต่นี่ผมทำบุญให้ประเทศไทย เอาชีวิตมาทำบุญเป็นต้นทุน ต่อสู้กับไอ้พวกสะทุนทั้งหลายที่มึงซื้อเถียง เอาก่อนจบ เรียนไปยังผู้ใหญ่บ้านกำนัน หัวคะแนนทางไล่ ถ้าฐานดับเงินผักน้อยมาใส่เปล่าไว้แล้ววันตกเจ้าขำมานะ ใช่เปล่าว่าปนานนี้อย่าไปแจก หักล้างมาเลย และพี่น้องประชาชนเช่นกันถ้าเกรงใจรับตั้งมา ท้องในใจว่ากูไม่เหลือก กูไม่เหลือกูมาดีใต้ห้อง ให้ท้องว่าพเนกับกูมีศักดิ์ศรีพอ ตั้ง1,000 2,500ขาของกูหมากว่านั้นนะพี่น้องท้องว่าพเนีย นะครับแล้วแผ่นดินเมืองนคร จะร่มเย็นเป็นสุข พรรคการเมืองอุบาทจะไม่สามารถปักธงได้ ขอให้คุณธรรมนำการเมือง หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ดังนั้นพรุ่งนี้ รู้ดีรู้ชั่วว่าศีลธรรมจะกลับมาหรือโลกาจะวินาศพรุ่งนี้ชี้ชัดได้ ขอให้ ศีลธรรมมาปกคลุมเมืองนครเมืองพระอย่าให้กลายเป็นเมืองโจร โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.